เบิ่งเอียงแช่แน่แป๊บเดียวแป๊บเดียว บอกว่าไปคอเขากุมมาสิอัดแต่หกหาเออหนูซื้อหกหาเก้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งมันซื้อบ่ได้ค่ะอืมสร้างมันเถาะงวดหน้าเขาก็ยังมีอยู่เขามีสูตรอยู่ค่ะหนูมีสูตรอยู่ลาวลาวไม่ออกแมนแมนลาวออกตัวไหนลาวออกตัวไหนอาจเจ็ดศูนย์งวดนี้เจ็ดศูนย์ก็คือเนาะหกศูนย์ก็คือเกียบเกียบหนูจับได้บนล่างเห็นบ่ถ้าเขาเห็นสูตรนี้สิได้บนล่างงวดนี้นะคะวันที่สิบหกเนาะตั้งสตินะมักค่อยซื้อมักค่อยซื้อเด้อบ่มักก็บ่บ่ซื้อล่ะหนูบอกตรงๆหนูบอกไปว่าเอาตามสิบเก้ามาสามแมนหนูก็ตามสิบเก้ามาสามงวดคือกันจะออกไหมงวดหน้าว่าซั่นก็ตามไปค่ะตามไปก่อนเกือบหนูนะหนูเกือบเป็นหนูเกือบเป็นหนูเกือบเป็นบ่ให้สูตรหนูคือกันตัวปอปอเกือบทิ้งสูตรตัวเองเพราะว่าสูตรมันจะเข้าไหมเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะตัวเด่นนะงวดนี้เด้อหนูจะปล่อยให้สี่หางอีกสองหางใกล้ๆวันเดี๋ยวหนูมาปล่อยพร้อมเลขพร้อมเลขเน้นหนึ่งหางตามสิบเก้าไปตามไปเลยตามสิบเก้ากับหกห้าใช่ไหมเออซื้อโหลดเขามีทุนเท่ากับซื้อโหลดค่ะงวดนี้นะคะหนูสิบอกตัวอัดอยู่เด้อแต่ว่าหนูขอบอกในกลุ่มมันก็มีคนเบาหลายอยู่แหมว่าเฮานะให้ตัวอัดบ่เข้าป้าดเลขหกคู่สี่ร้อยกว่าคนอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงเอ่อตัวอัดรัฐบาลไทยหนูให้ในลิงก์เด้อหนูสิบ่ให้หนูสิบ่ให้นาไลแล้วทีนี้หนูหนูใจอ่อนแล้วหนูให้นาไลตลอดหนูบอกซื่อซะแล้วพอเลขออกมาแล้วมาว่ามาว่าเฮาแบบว่าโอ้ยให้กับบ่เข้าจั่งซี้นะอีหลีเด้หนูหนูบ่มักบ่มักคนจั่งซี้ถ้าแต่ถ้าแต่สิตอกย้ำเฮาถ้าแต่สิแบบว่าเว้าใส่เฮาจั่งซี้นะอีหลีหนูบ่หนูบ่เป็นหนูบ่ค่อยมักปานใดหนูให้ก่อนสี่หางนะคะปอให้ก่อนสี่หางอีกสองหางใกล้ๆวันเดี๋ยวหนูจะปล่อยให้เลขทั้งหมดจะมีหกคู่นะคะไม่เยอะหรอกไผบาหลายโอ้จิบจิบหนูบอกเลย ตัวเน้น ดาดาไปเลยค่ะน้องปอ แล้วแต่ดวงแต่ละคนค่ะแม่นอยู่ค่ะให้คิดจังสี่เด้อให้คิดให้คิดว่า ให้นาไลนั่น เงินในกระเป๋าไผกระเป๋ามันแม่นแม่นแม่น รักน้องปอค่ะตามทุกงวดขอบคุณเด้อค่ะรวยๆเฮงๆเด้อปังๆไผคิดดีน้ำหนูก็ขอให้ ถึกเลขทุกงวดค่ะไผคิดบ่ดีค่ะ กะ กะ บ่ดี หนูให้อยู่เด้ออะไรตามสิบห้ากับสิบเก้า สวยมากเดี๋ยวนี้ขอบคุณนะคะ แมนให้น้อยตัวหนูว่าหนูให้น้อยตัวอยู่เด้ หนูให้หกคู่นึงแหมความหมายแหม อันนี้อันนี้เป็นตัวที่ปอชอบที่สุด นะคะอันนี้เป็นตัวที่ปอชอบที่สุด หนูหนูเฮ็ดดอกจันให้แล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสองคู่เดี๋ยวเรามาเจอกันผุละใกล้ๆมือผุละเด้อ อยากเข้ากลุ่มอยากได้ตัวเน้นนะ ให้เขากลุ่ม หนูสิบ่ให้หนาอะไรแล้วหนูสร้าง สร้างคนเบาพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมา บูคนเข้ากลุ่มไม่เยอะเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาเอาเฉพาะ เอาเฉพาะคนที่อยากเข้าจริงๆคนที่อยากได้จริงๆนะคะ หนูบว่ากันค่ะ ยามเด็กเขาเรียงยังสียา อย่ามาว่าบ่พอเด้อ อีหลีเด้ฮะลางคน แม่บ่พอเลยแม่บ่เจอเลย กดหนึ่ง เดี๋ยวหนูให้แล้ว นะคะหนูให้ต่องวดเลยรัฐบาลไทยเพราะว่างวดนี้เราเข้าหนูก็ให้ต่องวดไปเลยค่ะ งวดหน้าค่ะ เด่นแปดแล้วก็เจ็ด จดเอานะเด่นแปดแล้วก็เจ็ดค่ะ หนูจับคู่ได้อยู่สองคู่ อ๋อเด่นเนี่ย จับได้อยู่ เด่นละสองคู่ นะคะ แต่ตัวที่ตัวที่ให้เน้นที่สุดอ่ะก็คือตัวที่ปอทำดอกจันไว้ให้ แล้วแต่ใครจะเน้นหรือไม่เน้นตามนะ จะตามไหมไม่ตาม หนูชอบอีกตัวหนึ่งก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่าใครอยากซื้อกับปอหรือว่าอะไรกับปออย่างเงี้ยก็ ชอบกับปอเหมือนปออะไรเงี้ยก็ให้ ซื้อน้ำปอก็ได้ เนาะสี่ร้อยคนดูอ่ะพร้อมแล้วกดหนึ่งขึ้นมารัวๆมากระดิ่งอยู่หนูอยู่ใส่ปะ แชร์ให้แล้วนะคะเนาะขอให้รวยๆด้วยค่ะรวยๆเฮงๆปังๆสี่ร้อยสิบสองคนงวดนี้หนูให้เร็วนะเพราะว่างวดที่แล้วหนูให้ช้าต้องขออภัยในความในความล่าช้าของปอด้วย นะคะมันก็โอเค โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว อืม ชอบตลอดน่ารักตลอดค่ะ ไปหารัฐบาลไหมจ๊ะหาไปในเด้อหาไปเลยค่ะ บอ ลองเบิงเพราะว่าสูตรโนเนี่ยยังบ่หลุดอยู่ค่ะ ขอดูใหม่อีกแล้วโอเคโอเคได้ได้ได้ ใครถึงหลายๆมาเสืออันนั้นให้หนูในเด้อ เสือไอโฟนให้หนูในเด้อ หากพี่เสียดายน้องเอาทุกโตเลยแม่นค่ะเอาโลดเอาทุกโตเลยค่ะ สื่อเด้อสื่อเด้ออย่าหนูให้ตองหมดแล้วเด้อ เสียใจหลาย <laughs> บ่เป็นหยัง หนูกับบ่ได้คือกันปอก็ไม่ได้เหมือนกัน เอองวดหน้าก็มี เขาอย่าคิดว่ามันมีแต่งวดเดียวเขาต้องคิดว่า หลายงวด งวดที่แล้วน้องปอ แมน บนล่าง แมนแต่หนูหนูลองให้สูตรเดียวกันนี่ล่ะ อืมหนูลองให้สูตรเดียวกันเบิงบามันสิเข้าคือจัง คือจังคือจังลาวบอ หนูก็เลยลองมือนั้นหนูก็เลยว่าหนูคือบ่เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่า หนูหนูอยากให้ลาวนะมันเข้าบนล่างหนูวางสินะคะหนูหนูก็ลองให้เบิ่งเข้าบนล่างอีหลีงวดรัฐบาลงวดนี้เกือบเข้าบนล่าง หนูจับตัวบ่ถือซื้อหนูบ่มักหกหนึ่ง งวดนี้นะ อืม เฮาเฮาเฮา คนที่อยู่คนคนที่อยู่ในเฟซหนูนี่สิรู้ คนที่อยู่ในเฟซปอนะ จะรู้ ว่าปอจะซื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยปอปอปอซื้อตัวไหนปอจะเขียนให้ ซื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยปอจะปอจะแคปให้ งวดงวดหน้าเอาไหมจ้า ซื้อบอกกลับเสียดายซื้อเลขเขาต้องซื้อกลับ ถ้าเขาบอกกลับบ่ได้หนูบอกเลย ซื้อต้องกลับแต่เราจะเน้นบนหรือล่าง ซื้อเลขซื้อให้กลับแต่ว่าเขาเน้นล่างหรือบนเอาเขามั่นใจว่า เลขตัวนี้สิมาบนเขาก็ซื้อบนหลายถ้าเลขตัวนี้สิมาล่างเขาก็คิดเขาก็เขาก็เน้นใส่ล่างเลย เออ แต่ว่ามันสิออกบนหรือสิออกล่างก็ขึ้นอยู่กับดวงเขาคือเก่าถ้ามันออก ของหนูนี่ของปอปอปอจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย รอตัวเน้นของน้องปอจะจ่าทาเดอร์ ย่ำย่ำเข่ากับเข่าจังตัวเน้นน่ะย่ำบ่เข่ากับบ่เข่าจัง อืมแต่ว่าในหกคูเนี่ยมีโอกาสเข่าหลาย เล่นให้เป็นมัก บางคนกับบ่มักเนาะคือว่าล่ะ เฮากับบอกบ่ได้ดอกว่า บางคนกับบ่มัก งวดนี้ก็เจอเลขอันแต่ล่างเลย เอองวดนี้ก็เจอเลขละเลขอันแต่ล่าง เราก็ เอาอย่างนั้นเลยค่ะ ท่าท่าหนูหนูอยากให้ท่า เจ้ามือบ่ขายแมนแมนค่ะอยู่บ้านหนูกับอยู่บ้านหนูกับบ่ขายค่ะ อันว่าซั่น สร้างมันเถาะ มันอันเนาะน้องปอเขียนแล้ว ก็เลยบ่เอาแม่นจ้ามันอันบ่เป็นหยังดอกสร้างสร้างมัน งวดหน้าก็ยังมีหนูแฮ่งย้านมันออกเก้าหนึ่งอยู่งวดนี้ มันผัดออกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมันก็ข้ามไปเลยเนาะ อืมมันบ่กล้าออก อืม นะคะไปเดี๋ยวหนูสิลงให้ดอกเด้อ เลขนะ ค่อยว่ากัน นะคะเลขค่อยว่ากัน นะคะวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะไปหาซื้อไว้หนูให้ตองงวดเลย จดไว้ห้ามลืมหนูก็ให้ประจำละ นู่นนั่นนี่หนูก็ให้ประจำนะคะ อืมมักตัวใดก็ค่อยซื้อเอาค่ะมักตัวใดซื้อเอาเฮา